เด็กแปดขวบนะครับกำลังจะเปลี่ยนล้อรถกระบะครับ
อันใหม่อันใหม่เอามา
พี่ซุปช่วยหน่อยพี่ซุปช่วยหน่อยเร็ว
พี่เร็วส้มแล้ว
เร็ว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 สอง
เหรอ ได้แล้ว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 
เอาลูกเอาลูกโอเคโอเคโอเค
แต่งตัวแบบนี้นี่หล่อมากเลยนะแต่มันมีมันมีความสำคัญอะไรหรือเปล่าชุดนี้คะ
ชุดช่างครับ
ชุดช่าง
อ๋อชุดช่าง
ช่างอะไรอะ
ช่างช่างเสริมสวยอะลูก
หัวใจครับ
หนูช่างอะไรอะ
ไม่ใช่เหรอเป็นช่างอะไรอะ
ช่างซ่อมรถครับ
เฮ้ย
อุตะ
แดนเป็นช่างซ่อมรถเหรอครับ
ครับ
แล้วแล้วไปเริ่มเริ่มเริ่มเป็นช่างซ่อมรถได้ยังไงอะครับชอบหรืออะไรหรือคุณพ่อทำทำเป็นช่างซ่อมรถไหมครับ
อุ้ย
เป็นครับ
อ๋อ
แล้วแล้วที่บ้านเปิดเป็นอู่ไหมครับลูก
เปิดครับ
อ๋อก็มีอู่
ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว
โอ้มีปาดเหงื่อด้วยเหรอ
อ๋อปาดเหงื่อ
โอ้มีปาดเหงื่อ
รถผมเป็นอะไรไม่รู้ครับสตาร์ทไม่ค่อยติดเลย
อืม
ฟังอาการลูกฟังอาการอาการมีอะไรบ้างครับ
ครับ อาการอาการผมสตาร์ทไม่ติดอะครับ
อย่างสตาร์ทไม่ติดเนี่ยครับสาเหตุที่เกิดจะเกิดจากอะไรได้บ้างครับ
หัว เทียน
หัวเทียน
ระบบน้ำมันคาบูครับ
คาบูอ่างั้นเชิญช่างแดนวิเคราะห์เลยครับว่าเป็นหัวเทียนหรือว่าคาบู หัวเทียนมอเตอร์ไซค์อยู่ไหนลูก
ตรงนี้ครับ
แล้วเราเราเวลาเราจะดูเราดูไงอะลูก
ถอดออกมาครับ
ถอดแล้วต้องใช้อุปกรณ์ไหม
ใช่ครับ
ทีมงานขออุปกรณ์หน่อยครับ
เฮ้ย
คือผมว่าเขาโตที่นี่ครับเขาโตที่โตที่
ใช
อ่
่
อู่อะโตที่อู่อยู่เห็นพ่อทำงานนะครับ
า
โอ้โหนี่คล่องมากนี่นี่นี่คล่องนี่คล่องมากครับ
เออ
ท่านผู้การครับตรงนี้มีน็อตครับแล้วก็หัวเทียนอยู่ข้างในแต่ดูจากการหมุนไขควงเขาแล้วเนี่ยเขาคล่องมากครับ
จ้ะ
เคยแกะออกมาแล้วกลับไปไม่ได้มีไหม
เคยครับ
เคยเนาะ แล้วเราบอกลูกค้าไหมลูกหรือเราก็เลยตามเลย
ลูกป่าผมมาช่วยครับ
ให้พ่อผมมาช่วยเอ
อ่ามันต้องเป็นอย่างนั้น
อ เลยตามเลยไม่ได้พี่
ไม่ได้
เวลาที่เขาช่วยงานเนี่ยเขาช่วยในสิ่งที่เขาทำได้
ครับ
อะไรที่เกินหน้าที่เขาที่เขาไม่ไหวเขาให้ผู้ใหญ่มาช่วยอย่างตรงนี้ครับจะถอดตัวนี้ออกอ่ะก็ต้องให้ผู้ใหญ่มาช่วยผมมีลูกมือน้องเขาเทรนมากับมือ
อ่า จ้ะ โอ้ยลูกมือ ครับ
แต่ว่าแข็งแรงจะมาช่วยเปิดให้
จ้ะ
ชื่ออะไรลูกลูกลูกมือเราชื่ออะไรครับ
โดนครับ
ดนช่างดนใช่ไหม
ครับ
เออ
โอ้
โอ๊ย
โดน
เนี่ยต้องใช้แรงนะต้องใช้แรง
ใช่ มันมี
อ่
อ่า
แรงล็อก
า
แค่หนึ่งเฟรมนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อจากนี้ให้น้องทำต่อคุณพ่อครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
มันอยู่
เดี๋ยวเช็คด้วยนะเฮ้ยเช็คด้วยนะใช่หรือเปล่า
คุณพ่อครับ คุณพ่อขอบคุณครับ ต่อเลยลูกดูหัวเทียนตรงไหนลูก
ตรงนี้ครับ
เชิญเลยครับ นี่คือการตรวจสอบว่าหัวเทียนปกติหรือมีปัญหานะครับเขาไปทีละขั้นครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าหัวเทียน ไม่มีปัญหาก็จะไปดูคาบู
เราชอบเรียกกันว่าหัวเทียนบอดนี่มันคืออะไรฮะ
คำว่าหัวเทียนบอดคืออะไรอะน้องแดนแปลว่าอะไรลูก
หัวเทียนเสียครับ
หัวเทียนเสีย
โอ้ยโอ้ยตอบเร็วว่ะ
หัวหัวเทียนบอดนี่ซ่อมได้ไหมลูกหรือต้องเปลี่ยนอย่างเดียวเลย
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนเนาะแล้วดูดูอาการหัวเทียนหน่อยลูก
จ้า
ปกติไหมลูก
มันปกติครับ
มันเป็นยังไงลูก
ดำครับ
ดำโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ซุปขอดูใกล้ๆหน่อยลูก
อ๋อมันดำ
ตรงตรงไหนที่ที่ว่าดำหนูชี้สิลูก โอ้
อ๋อมันด
ตรงตรงหัวแล้วนี่คือเสียเหรอลูก
ครับ
แล้วพอหัวเทียนเสียปุ๊บต้องทำไงอ่ะ
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนอ่ะเดี๋ยวลองดูครับเปลี่ยนได้ไหมมีอุปกรณ์ไหมลูก นี่คือของใหม่กับของเก่านะครับ
อืม
ำอ๋อมันจะมันจะไม่มีสีดำ
โอ้เป็นแบบนี้
อ่ามันจะดำอยู่
เนาะ
โอ
ตรงหัวได้ไง
แล้วมันดำมาจากอะไรอะคะ
้
รถใช้งานมานานครับ
รถใช้งานนาน วิธีเปลี่ยนทำไงครับเชิญครับ อ๋อใส่เข้าไปเลย
เอ้ยแต่เขาดูคล่องนะ
ใช่
ในเชิงช่างเนี่ยรู้เลยว่าเขามีทักษะครับ
ใช่ใช่ในเชิงช่างอะ เนี่ยจับไขควงไขควงอะไรดูแบบ
ถ้าโตไปนี่ก็อื้อหือ
ก็เปิดร้านแข่งกับพ่อ
ก็ได้เลยทีนี้
อาชีพชัดเจนแล้วเนี่ย
แดนลูกแล้วถ้าเราเราเปลี่ยนแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าที่เราทำมันถูกต้องเหรอลูก ทดสอบยังไงลูก
สตาร์ทรถครับ
แล้วหนูสตาร์ทเป็นไหมลูก
เปลี่ยนครับ
มันมีปุ่มนะ
สตาร์ทเหรอ
มันมีปุ่มมันมีปุ่ม
เฮ้ย
อ๋อ
เออ
เย้เก่งมาก
เก่งอ่ะ
นี่แหละครับคือภารกิจของเราครับ
เฮ้ย โห
โอ้โหใหญ่กว่าตัวเล็กเยอะเลยนะ
นี่ใหญ่ไปเปล่า ตัวกระจิ๋วเดียวอะ
ท่านผู้การครับเราจะสมมุติสถานการณ์ว่า กระบะคันนี้ครับ ต้องเปลี่ยนล้อ
อืม
แดน
ผมเชื่อว่าผู้ใหญ่หลายคนทำไม่ได้
ผมก็ไม่ได้
แต่เรากำลังพูดถึงเด็กแปดขวบนะครับ
ครับ
กำลังจะเปลี่ยนล้อรถกระบะครับทีมงานครับอุปกรณ์ครับ
หัวยังไม่ถึงหลังคารถเลย
แล้วครูดูแม่แรงเลยแม่แรงใหญ่กว่าตัวน้องอีกอะ
ใช่ ใช่ มันก็ไม่ได้หมายความว่าแม่แรงแล้วเราจะสามารถ
ใช่
ขยับแม่แรงได้ง่ายๆเนาะ
ถูก
แดนลูกอธิบายกรรมการหน่อยลูกว่าแต่ละอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรครับอันนี้คืออะไรลูก
แม่แรงครับ
แม่แรงเนาะอันนี้คือแม่แรงอันนี้คืออะไรลูก
บล็อกลมไฟฟ้าครับ
บล็อกไฟฟ้าอันนี้ไว้ขันน็อตนะครับ
ใครน็อตใช่
อันไอ้สีดำๆเนี่ยลูกเอาไว้ทำอะไรลูก
วางน็อตครับ
วางน็อตและอันนี้คือ
หล่อครับ
ล้อเนาะเราจะใช้แม่แรงยกบริเวณไหนของรถลูก
บริเวณนี้ครับ
มันคืออะไรลูกตรงนั้น
คัสซีครับ
คัสซีมันเป็นส่วนที่แข็งแรงของรถอะครับเวลาเรายกแล้วมันจะไม่บุบ
อืม
เราจะเปลี่ยนล้อหน้านะลูกนะ
ครับ
ท่านผู้การครับ สิ่งที่เราจะท้าทายน้องก็คือว่าให้น้องเปลี่ยนให้ทันเวลาที่เรากำหนดคืออย่างนี้ครับเดี๋ยวกรรมการเห็นน้องผมไม่ชัดผมเชิญตัวแทนกรรมการสองท่านได้ไหมครับ
ครับ
ได้สิครับ
เชิญเลยค่ะ
เอ่อพี่ป๋องพี่หอยมาดูใกล้ๆดีกว่าครับเชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
อื
รับแทรก
ม เฮ้ย
เอ๊ะแต่ทีมงานกรรมการยืนบังลายกล้องไหม
ครับ บังไงฮะ
อะไรนะ
บนรถบนรถกระบะพี่
ไม่ มานี่
บนบนรถกระบะพี่
ผมอยู่ตรงนี้ได้ไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่ได้พี่มัน
ผมไม่บังน้องนะฮะ
มานี่
แต่ว่าน้องบังพี่
ป๋อง
อ๋อน้องบังผมอ๋อ
บน ป๋อง
ครับ
วงการมายา
อ๋อเหรอ
ขึ้นมา
บนบนรถกระบะ
เฮ้ยเฮ้ยพวกเรา เฮ้ยเฮ้ยพวกเราขึ้นมา
ขึ้นรถกระบะพี่รถกระบะอ่ารถ
ขึ้นรถกระบะเลยนะฮะ
ได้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 
กระบะพี่อ่าครูครับเดี๋ยวน้องจะต้องเปลี่ยนล้อล้อหน้า
ค่ะ ค่ะ ใช่
น้องต้องทำสิ่งนี้นะครับภายในเวลาที่เรากำหนด
ฮะ
ก็คือเวลาประมาณสองนาที
ครับ
ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าสองนาทีแล้ว
อ่า
ก็คือลูกโป่งเนี่ยครับ
นั่นไง
ถ้าหากว่าครบสองนาทีนะครับลูกโป่งจะแตกแล้วเมื่อครบสองนาทีถ้าน้องแดนไม่ทันนะลูกไม่เป็นไรเลยหนูเก่งแล้วหนูอยากให้ลูกโป่งแตกไหมลูก
เออ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกแดนใจเย็นนะลูกนะเราเอาแบบบอลลูนมันลอยขึ้นไปไม่ได้เหรอฮะ
ไม่ได้สิ
ไม่ได้
เอาละฮะ
ทีมงานเรามีอุปกรณ์ป้องกันนะครับเชิญครับมาครับ
อุ้ยมีอุปกรณ์ป้องกันด้วย
ป้องกันสักนิดครับ
โอ้โห
เอาละครับเตรียมตัวนะลูกเอาเอาถาดใกล้ๆดิไหมลูกจะได้ใส่น็อตเนาะ
โอเค
ผมใช้สัญญาณแล้วนะครับ
ครับ
แดนลูกพร้อมนะครับ
ครับครับ
เตรียมตัว ทำภารกิจด้วยความปลอดภัยครับไปลูก
เร็วลูกเร็วลูก
จับเวลาครับ
เร็วลูกแดนเร็วลูกเร็วลูก
ตอนนี้
เฮ้ย
เร็วลูกแดน
ฟึดฟึดฟึด
เฮ้ยเร็ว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 เป็นไงบ้าง
แม่แรงใช้ป้ายคัสซีแล้วครับ
ไปเลยลูกไปเลยไป
ฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง
ยังไม่มีอะไรขยับเลย
เลย
เฮ้ยจริงเปล่าวะแม่แรงยังไม่ได้
จริง
ตาม
ใส่เลย
ใส่แม่แรงแล้วใส่
ตามเลย
ยกแล้วครับ
แม่แรงแล้ว
ยก
ยกแล้วครับ
เร็วลูกเร็วลูก
เลยเย้
เร็วลูกเร็วลูก
โอเคแข็งแรงมากดีมาก
แดนลูกเร็วลูกแดน
เฮ้ยเร็ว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 
หอยไปทางนู้นสิ
อะไร
ไปทางนู้นสิ
อะไรไปนู้นอะไรคืออะไร
ไปเลยไปต่อไปต่อไปต่อ
เฮ้ยมันก็ไปตามของมันอ่ะมันมาทางนี้เว้ย
ได้แล้ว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 
เอาลูกเอาลูกโอเคโอเคลูกเอาเร็วเร็วลูกเร็วลูกเร็วลูก
ตอนนี้น้องแดน
โอเคโอเค
เร็วลูกเร็วลูก
กำลัง
โอเค
เร็วลูก
ไขน็อตออกมาอยู่ครับ
เร็วลูกเร็วเร็วเร็วแดน
หนึ่ง
หนึ่งแล้วครับ
เร็ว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 ลูกเร็ว
สอง
ไอ้หอย หอยไปทาง
สามเก่งมากลูกไปก่อนไปไปก่อนไปไปก่อน
อะไร อะไร
สี่
หอย
เร็ว
ไปไปไป
อะไร
ห้า
มันไปของมันเอง
เอามือออกสิ
มันเอามือออกยังไงมันไปของมันเองเห็นเปล่า
โอเค
มันไปของมันเองเห็น
ล้อ
ถึงล้อ
เปล่า
ออกเลยล้อออกเลย
แล้วครับ
เร็วลูกเร็วเร็วแดนลูกเร็ว
อ่า เยี่ยมเอาหยิบไปอันใหม่อันใหม่อันใหม่เอามา
เร็วลูกเร็วเร็วพี่ซุปช่วยหน่อยพี่ซุปช่วยหน่อยเร็ว
พี่เร็วส้มแล้ว
เร็วพี่ซุปเร็วเร็วลูกแดนเร็วเร็วลูก
โอ้ยมันมาทางนี้ว่ะ
เร็วเร็วลูกเร็วเร็ว
ป๋องมันมาทางนี้ว่ะ
โอ้ยไหวไหมนะไหวไหม
เร็วลูกเร็ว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 ลูกเร็วเร็ว
เอ้ยมันไปทางนั้นแล้ว
โอ้ย
เร็ว
ว่ะ
เอาเท้า
เร็วลูก
ป๋องป๋อง
ถีบเลยลูกเท้าถีบเลย
เร็วเร็วเร็วลูกเร็ว
เสร็จยังเสร็จยัง
ยัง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 
เร็วลูก
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
น้องแดนเร็วเร็วเอ้ยเฮ้ยเสร็จยัง
ยังยังยังใกล้แล้วใกล้แล้ว
มันไปทางพี่แล้วว่ะ
อย่าผลักไอ้นายหอย
โอเค
น้องกำลังเอาน็อตไปวางแต่ละตำแหน่งนะครับ
มันไปเอง
เอาแล้วหนึ่
เฮ้ยเร็ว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 
ง
สองครับ
เร็ว
แดนเร็ว
เอ้ยสอง
แดนเร็ว
เฮ้ยมันไปทางพี่ว่ะ
สี
หอยอย่าผลักมาหอย
่
ไม่ได้พา
อย่าผลักมา
ห้า
นี่ไงมันไปเอง
เร็วเร็วเร็วแดน
หก
เอาแม่แรงลงเอาแม่แรงลงเอาแม่แรงลง
แล้วก็ แม่แรงลงครับ
เร็วแดนเร็วเร็ว
เสียงดังหน่อยนะครับ เรียบร้อย
เฮ้ยหยุดเนี่ยหยุดเนี่ยหยุดเนี่ยหยุดหยุดก่อนหยุดหยุด
หยุดก่อนหยุดก่อน
เดี๋ยวผมประกาศภารกิจก่อนภารกิจนี้น้องแดนเก่งมากผ่านลูก
สำเร็จ
ครับ
เฮ้ยได้รองเกิบสตาร์ท
แดนลูก
ครับ
พี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถและความฝันของแดนให้พี่ๆไอโม่ทราบแล้วลูกพี่ๆเขาชื่นชมและทึ่งในความเก่งของหนูมากนะลูกนะ
ครับ
เรื่องเกือบสตั๊ดไม่ใช่ปัญหาครับพี่ๆเขาเตรียมสิ่งนี้ให้กับน้องแดนครับหันไปมองด้านนั้นลูกเดินหน้าสองเก้าครับ เอามือปิดตาลูก พี่ๆทีมงานครับ ขอความฝันของน้องแดนจากไอโม่ครับ
โอ้โห เด่นมาเลย สวยเนอะ
อ๋อแจ๋วสีสันฉูดฉาด
ใช่
หันมามองเลยครับ
นี
นี่่ดูใกล้ๆลูกดูใกล้ๆจับได้ จับได้ลูกจับได้ลองสัมผัสได้ลูก
เฮ้ย มองมอง
ใช่ไหมที่เราชอบลองจับดูลูก ใช่ที่เราชอบไหมลูก
ครับ
นี่คือรองเท้าสตั๊ดลูกไม่ใช่แค่รองเท้าตรงนี้นะลูกนะมีทุนการศึกษาให้ลูกด้วยรวมวันนี้นะครับมอบให้ลูกจากพี่ๆ ไอโม่ Watch Phone สองหมื่น บาทครับ
ขอบคุณครับ
แดนลูกพี่เขาบอกว่า มือหนูโล่งๆน่าจะมีบางอย่างเติม
เฮ้ย เอาหน่อย
ฮะ
มาหันหลังอีกทีลูกหันหลังอีกทีเอามือปิด
อ่
อะไรเห
ตาเลยครับ
า
รอ
ยิ้มหวานยิ้มหวานเลยยิ้มหวานเลย
อะไรเหรอ
เฮ้ย
พี่พี่ทีมงานครับขอความฝันพิเศษครับ
เฮ้ยเจ๋ง ไปสิ
ใช่มา
เสร็จแล้วพ่อแม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหน
ใช่ใช่ดีมาก
โอ้โหสวยงามลูกไปไหนมาไหนใส่นี่คุณรู้เลยตามลูก
มันเยอะแค่เลย
ใช่ค่ะ
จี พี เอสเลย
มันก็คือ จี พี เอส เลย
แดนลูกหันมามองได้แล้วครับ นี่มาดูใกล้ๆครับโอ้ดูยิ้มหวานเลย
นี่ เฮ้ยเหมาะสำหรับเด็กมากอะ
นี่คือ iMo Watch Phone แซด หก ครับ สามารถโทรเข้าโทรออกได้
โอ้เจ๋งอ่ะ
แล้วก็วิดีโอคอลแบบเรียลไทม์คุยกับคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่สามารถระบุตำแหน่งได้ว่าตอนนี้ลูกอยู่ที่ไหนกันน้ำได้แล้วก็ใส่ทำกิจกรรมได้หลากหลายมอบเรือนนี้ให้กับน้องแดนนะลูกนะจากพี่ๆ iMo Watch Phone ครับ
โอ้นี่ดีอ่ะ
แดนใส่เลยไหม
ใส่ดี
ใส่เลยไหมลูก
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยลูก
เอาเลยนะใส่เลยนะ อ้าวใส่เลยลูก นี่ ลองเล่นลูกลองเล่นอ่
อ่
โอ้ย
า
า
หล่อเลยแดน
ว้าวเท่เลยอ่ะ
ชอบไหมลูก
ครับ
ชอบไหมลูกขอบคุณพี่ๆ iMo Watch Phone ก่อนลูก
ขอบคุณครับ
นี่คืออัจฉริยะพันจิ๋วที่เขาบอกว่าโตขึ้นเขาอยากจะเป็นช่างเปิดอู่ซ่อมรถวันนี้เขาคิดแบบนี้แต่ดูจากสิ่งที่เขาทำได้ในวัยแปดขวบผมเชื่อว่าถ้าเขามุ่งมั่นถ้าเขาตั้งใจอนาคตเขาเป็นอะไรก็ได้ครับและนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของซูเปอร์เทนครับน้องแดนครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ